ลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเลวตา
ขอบคุณนายดองหลายๆเด้อเพิ่นว่าร้องเพลงนำ บาดนี้สีมอบให้ผลงานเพลงหนึ่งนะครับ ฮักสาวเฒ่าเป็นยังไงเว้ยมัก
น้องลีลาวดีเนี่ยบ่รอดนะอายเอ้ย ขอโตไปบรรทมก่อน
เอาอาจารย์อาจารย์จัดไปเฒ่า เหลือใจแก่นหาแฟนก็บ่มีมาเตรียมความเฮายังหนุ่มกำนี้คนรักอยู่ใสเงาใจเต็มที่หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่ใด บุญบ่หลายไม้ไว้ก็บ่ได้อยากได้จะเตือแล้วเมื่อเลือใจ หาแฟนบ่ได้ สั่งนอนแล้ว เหมือนบุญบันดาลใดพบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้าสี่ปลายไฟยังแหงงามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงยามน้องแต่งเสน่ห์เข้าเลย คุณสลายตื่นใจคักคักสาวเฒ่า ต่างลือมาไป จะหมายเอาคงสุขแสนแม้ในเคียงคู่เจ้าโอ้
การอื่นๆเราพร้อมทั้งฮับใส่ มีเต็นท์โต๊ะให้เช่าเนาะโต๊ะเต็นท์ให้เช่า วันนี้ก็ได้มาร่วมงานคือเก่าเนาะเจ๊เนาะน้องสาวสุดที่เลิฟของวงดนตรีฟองเบียร์
ทักทายเอฟซีเด้อสุกูสุกคนทุกหมองทุกบอน
เพราะนั้นกระทั่งแม่ปินลูกชิ้นแซ่บอยู่ใส่แม่ปินเมื่อกี้เห็นให้เต็มอยู่เมื่อกี้เนี่ย โอ้ยเมื่อแล้วบ่เนาะ อันข่าวโฆษณาให้นี่ละ เอาไก่สิพร้อมแล้วเนาะ โอเค ต้องใส่แว่น แม่เท่าเอ๋ยลูกเคยมาแล้ว แม่เท่าแก่ช่วยเปิดประตูให้แด่ มื้อสังวันนี้เพื่อนฝูงและเฒ่าแก่เข้ามา หากดอกน้องแพงเงินบ่พอแต่งคอยมา ได้กันแล้วสิหามาแทนให้ ได้กันแล้วสิหามาแทนให้ หากบ่พอเท่าใด แม่เฒ่าเอ้ย ຫຼຸດຜ່ອນຢ່ອນຍານແດ່ເດີ ລູກເຂົາລະມັນຮັກກັນ ເລື່ອງອັນໃດຂອງມັນກໍໃຜຊິໄປຮູ້ຈັກ ລູກເຂົາລະມັນຮັກກັນ ເລື່ອງອັນໃດຂອງມັນກໍໃຜຊິໄປຮູ້ຈັກ ມັນຢາກມີເມຍກໍເພາະມັນຢາກມີລູກ ມັນຢາກສະໜຸກກໍຢ່າໄປຂວາງມັນເລີຍ ເຈົ້າບ່າວແຕ່ງກາຍ ໃສ່ເສື້ອສີລາຍ ອຸດຜ້າໄໝສີແດງແທ້ ເຈົ້າສາວວັນນີ້ໃສ່ຊຸດສີໃດແດ່ ເຈົ້າສາວວັນນີ້ໃສ່ຊຸດສີໃດ
ສົມກັນແທ້ເນາະ.
ເຈົ້າບ່າວຄອງຄອຍ ຫົວໃຈເລື່ອນລອຍ ເຝົ້າຄອຍວິວາ ໂອລະນໍ ເປີດປະຕູຄອຍຖ້າ ໂອລະນໍ ເປີດປະຕູຄອຍຖ້າ ມາເຂົ້າວິວາສົມປາດຖະໜາໄດ້. ກິນໃນລະມານອນນອກ ອັນນີ້ເຮົາຂໍບອກ ກໍຢ່າໄປທຳກັນເດີ ກິນໃນລະມານອນ ທຳມະດາລູກເຂີຍຕ້ອງກິນນອກນອນໃນ ຕ້ອງກິ น้องนอนในให้คิดเห็นใจ
เจ้าสาวสิโยน
ลูกเพิ่นลูกโต
ช่อดอกไม้
นางแมวนางแมวต่อ เอาไปต่อนางแมวอาจารย์มาเนี่ย เอาเขาแถวเป็นระเบียบฟ้อนอ้อมกันเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาว อยู่ในอยู่ในเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่กลาง เฮ้ยเฮ้ย ผู้ใดสิแบกเจ้าบ่าวมาเนี่ยผู้ใดสิอาสาแบกเจ้าบ่าว
เกี่ยวกันนะเด้อพี่น้องเกี่ยวกันนะเด้อ
นางแมวเอ้ยแล้วขอสาวให้แน่
แมวเอ้ยขอสาวให้แน่
บ่ได้แท้ๆละขอฟ้าขอฝน
แท้ละขอฟ้าขอฝน
ขอน้ำมนต์รดหัวนางแม่
ขอน้ำมนต์ลดหัวนางแมว
หอกเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวก็ดำจากฟ้า
หอกแมวแอวพ่อดำจากฟ้า
บอกเพิ่นว่าแผ่นดินอีสาน
บอกเพิ่นว่าแผ่นดินอีสาน
แหลงมานานละเศร้าบ้านเดือดร้อน
แหงมานานละเศร้าบ้านเดือดร้อน
ดินอ่อนๆละแห้งแย่แตกเหือ
ดินอ่อนๆละแห้งแย่แตกเหือ
คนสิงามละตายก่อนเด้อสู
คนสิงามละตายก่อนเด้อสู
ตกลงมาละฝนตกลงมา
ตกลงมาละฝนตกลงมา
ฝนบ่มาละเขาหน้าตายแห้ง
ฝนบ่มาละเขาหน้าตายแห้ง
อีสานและก็สิให้อยู่จังไหน
เมืองลาวแรงเสียอยู่จังไหน
น้ำตาไหลแทนฝนดนแล
น้ำตาไหลแทนฝนดนแล
ขอนางแมวละแอวฝ่าขอฝน
ขอนางแมวแอวฝ่าขอฝน
สายลูกตนละคนละบ้านโมเคย
ซอยรู้ตนละคนบ้านโบคอย
คุยตู่ใจละอย่าบ่มีกี
ไฟตู่จ้อยละอย่าบ่มีกิน
ฟ้าได้ยินละปล่อยฝนมาซอย
ฟ้าได้ยินละปล่อยฝนมาซอย
อีสานคอยสิอยู่สุขกินเย็น
อีสานคอยสิอยู่สุมกินเย็น
เทลงมาละฝนเทลงมา
เทลงมาละฝนเทลงมา
ตกลงมาละฝนเทลงมา เทลงมาละฝนเทลงมา
ตกลงมาละฝนตกลงมา
ฝนบ่มาละเขาหน้าตายแห้ง
ฝนบ่มาละเขาหน้าตายแห้ง
อีสานเลยก็สิอยู่จังได้
อีสานแรงสิให้อยู่จังได้
น้ำตาไหลแทนฝนดนแน่
น้ำตาไหลแทนฝนดนแล้ว
ขอนางแมวละเอวฝ่าขอฝน
ขอนางแมวละแอวฝ่าขอฝน
ซอยลูกตนละคนละบัดละโมไข่
ซอยลูกตนละคนละบัดละหมูข่อย
ไว้ตู่ใจละอย่าบ่มีกิน
ไว้ตู่ใจละอย่าบ่มีกิน
ฟ้าได้ยินละปล่อยฝนมาซอย
ฟ้าได้ยินก็ปล่อยฝนมาซอย
สิชุ่มกินเย็น
อีสานพอจะอยู่ซุ่มกินเย็น
เทลงมา เอาผู้ใดจะเป็นผู้โชคดี ในเสือกสิบกว่าสายเนี่ยมีอยู่สายเดียวที่จะ ที่จะเห็นผู้ที่โชคดีดึงได้เนาะ คันลุดไปแล้วก็ถือว่าพลาด แต่ว่าเงินอยู่ในซองในซองดอกไม้ได้มีแล้ว แต่จะบ่บอกว่าเท่าไหร่เนาะ อ่ะคันพร้อมแล้วดึงแล้วนะ
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวันเอาใช้ตามหากันจนมา
สอง สาม ผู้ใดได้เนาะผู้ใดได้เนาะ อ่าเป็นผู้ต่อไปเด้อนะผู้ใดได้เด้อ <laughs> อ่าเป็นผู้โชคดีก็แล้วกันผู้เสื้อแดงๆแม่นบ่
ลำเอียงลำเอียง
อ่า โอ้ยจะเป็นผู้โชคดีครับเว้ย
เตรียมไว้คักแน่บ่จักเด้
แม่นเลย ผู้ต่อไปเด้อผู้ต่อไปเด้อนี่เด้อ
ได้แบบงงๆได้แต่สายให้แหละเงินนั่นบ่ได้ดอก
เออ ได้ทุกอย่างเลยทั้งซอดอกไม้พร้อมเด้
ซองเท่าไหร่ซองแบ่งครึ่งกับโฆษกเด้อซองเด้อ
เออ
บ่เอาซองเปล่าเด้อมีเงินพร้อม อาแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีในการดึงดอกไม้ครั้งนี้ เอา พี่นาเอาผัวเด้อหล่ะไอ้เอาเมียเด้อ ไอ้บอกพี่ขอโทษได้หลาย เอาผัวบ่เอาผัวบ่ล่ะเอาผัวบ่ เฮ้ยตายแล้ว
โชคดี
อาเซนบรรทัน เขานั่งประจำที